วุ้นเส้นใส่บิกินี่หุ่นแซ่บสะท้าน ท่อนบนท่อนล่างขาวจั๊วะ มีทริปไปเที่ยวกันตลอดจริงๆสำหรับสาวสวย อย่างวุ้นเส้นวิริฒิพา เรียกได้ว่าบินแทบทั้งปีทั้งต่างประเทศและในประเทศ แถมแต่ละทริปวุ้นเส้นก็จัดเต็ม ทั้งชุดไม่ว่าจะลุคไหนก็เอาอยู่ อย่างล่าสุดวุ้นเส้นโพสต์ภาพใส่ชุดว่ายน้ำลงอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นว่า Summer Forever ไม่ต้องซัมเมอร์แต่ก็เหมือนซัมเมอร์แต่ทริปนี้ถึงแม้ไม่ได้ระบุว่าไปที่ไหน แต่บอกเลยว่าทะเลเดือดแน่นอนกับภาพที่วุ้นเส้นในบิกินี่สีสันสดใส เผยผิวขาวจั๊วชวนมองทั้งท่อนบนที่เป็นบราตัวจิ๋วและท่อนล่างที่มีผ้าคลุมมาปิดเอาไว้ แต่ก็ปิดความแซ่บไม่มิดวุ้นเส้นเซ็กซี่หุ่นดีมาก งานนี้นอกจากยอดไลค์โพสต์ของวุ้นเส้นจะพุ่งสูงแล้ว เพื่อนๆดาราก็เข้ามาคอมเมนต์ความแซ่บของวุ้นเส้นกันเยอะมากเช่น กันกันตถาวรที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าเบาหน่อยเบาหน่อยดีเจต้นหอมคอมเมนต์ว่าตายแล้ว ขอขอบคุณภาพวุ้นเส้นวิริฒิพาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ